นักวิ่งสายชิลนั้น นักวิ่งสายชิล นักวิ่งออฟฟิศที่ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั้น วิ่งแค่ห้ากิโล วันละห้ากิโลนั้น ไม่จำเป็นต้องพักก็ได้ นั้น สำหรับ นักวิ่งหนุ่มสาวที่ร่างกายแข็งแรงก็ อาจจะทำได้ หรือผู้ที่สุขภาพแข็งแรงก็อาจจะทำได้ครับ แบบนั้นที่ไม่ต้องพัก แต่สำหรับผม ก็สายชิลเหมือนกัน เพิ่งหายจากโควิดมาได้ ไม่กี่เดือน ก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ครับ เพราะว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ลอง พิสูจน์ดูแล้ว จาก นึกว่าจะวิ่งได้ ถึงห้าวัน อย่างปกติ ก็วิ่งแค่ ห้ากิโลประมาณครึ่งชั่วโมงเอง แต่ว่า วิ่ง ไปได้สามวัน สำหรับเพจปกติเพจ เพจ หกจุดห้า ซึ่งเป็นเพจปกติ ที่วิ่งได้ทุกวันทุกวันก็วันละห้ากิโล วิ่งไปได้สามวัน ก็ยังปกติอยู่ พอวันที่สี่เท่านั้นแหละ วันที่สามก็มีอาการขาตึงๆ ก็นึกว่าขามันแข็งแกร่งขึ้น แต่พอวันที่สี่ไปวิ่งเท่านั้นแหละ ไม่สามารถวิ่งเพจ หกจุดห้า ได้เท่าเดิม กลายเป็นเพจ เจ็ดจุดห้า เนื่องจากอาการขาล้านั่นเอง ซึ่ง สำหรับซึ่งก็ควรจะมีวันพัก สำหรับ นักวิ่ง ที่ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ วันพักก็ยังคง เป็น สิ่งสำคัญเป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมอยู่ นะครับ เพื่อ ที่จะได้มีเวลาให้กล้ามเนื้อ ได้ซ่อมแซม ซ่อมแซมตัวเอง ไม่ขาจะไม่ล้าจนเกินไป กล้ามเนื้อได้ซ่อมแซมตัวเองมีวันพักสักหนึ่งวัน กลับมาก็จะได้วิ่งได้เพื่อสุขภาพได้ เป็นอย่างดีครับ